สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน ก็วันนี้พวกผมกลับมา location เมืองลับแลนะ กลับมาตามหาน้องเฟิร์สนะ ที่เราได้เอามารักษากันยังเมืองลับแลนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องจะเป็นยังไงบ้างนะ เราก็จะไปดูกันใช่ไหมครับเบิร์ต
ครับ
ก็ เราจะเอาน้องมาใช่ไหม
จะไปดูอาการแล้วก็จะเอาน้องกลับบ้านนะ แล้วก็จะไป
อ๋อ
เช็คสุขภาพต่อที่โรงพยาบาล
อืม
นะครับ
ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พวกผมทั้งสองคนก็คือขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าเราพร้อมแล้วก็เราเข้ากันไปดีกว่านะเบิร์นะ
ครับ
ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปผมก็กดกระดิ่งไว้ ถ้าใครกดแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเนาะ
ครับ
ก็โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันดีกว่าพี่ๆเพื่อน ไป
วันนี้นะ น้องมาครับผมเป็นใคร
หน่อไม้เริ่มขึ้นแล้วนะ พี่ๆเพื่อนนี่ ก็ นี่นะ ก็ไม่อีกกี่เดือนก็จะเป็นการ หาหน่อไม้แล้วนะแถวๆบ้านพวกผมนะ ก็ถ้าจะหาได้ก็คือต้องไปขอใบ อะไรก็ไม่รู้นะใบหาหน่อไม้นะ นี่พี่เพื่อน นะครับ เริ่มขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะ นู่นโอ้โหตรงนี้เลยนี่นู่นก็มีนะ นู่น มีอีก สองหน่อ เต็มเลยพี่เพื่อนนี่โอ้โห ตอนนี้ยาวอยู่ ก็ตอนนี้เห็ดปวกหรือเห็ดโคนก็ขึ้นนะแต่ผมก็ไม่ได้หากันนะพี่เพื่อน ก็เราถ่ายคลิปในป่าเราอาจจะฟุกเจอสักนิดนิดหน่อยหน่อยเอากลับไปทำกับข้าวกินได้ ก็ ภาคไหนที่เห็ดปวก หรือเห็ดโคนขึ้นแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะเบิร์ดเนาะ
เนี่ย ร่องรอยคน
ฮะ
ร่องรอยคนขึ้น
ร่องรอยแล้วนะ
คนขึ้น
อืมร่องรอยคนขุดนะเหมือนจะขุดเห็ดปวกหรือเปล่า อือก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนผมจะเดินเข้าไปก่อนนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะนั่งซุ่มดูคนเมืองลับแลก่อนนะ ไม่ใช่ในชุม
ยุงเยอะนะ
ป้าครับ ป้าครับมาดูอาการน้องครับ น้องเป็นไงบ้างครับ ป้าครับ ขีดนะ อย่าเบอร์อย่าใครเปิด อีปลายไปเลย มันขาตามกล้อง ป้าครับ เงียบจังวะ ป้าครับ ยุงเยอะมาก เฮ้ยออกมาแล้ว ผมเหรอครับ ตอนนี้อาการน้องผมเป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นแล้วล่ะครับ ก็พี่พี เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เนี่ยเขาจะพาผมเข้าไปในเมืองลับแลอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปดูอาการน้องเฟิร์สนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเข้าไปในเมืองลับแลก่อนนะครับ ดูนะพี่เพื่อนยุง มีเป็นตบนะ
ยุงเยอะมากนะพี่ๆเพื่อน คือตอนนี้ผมตบนะ น่าจะเกินยี่สิบตัวแล้ว ดูดิ อืม เห็นไหม ก็แค่นี้ครับพี่ๆเพื่อน
บาส
หืม
คือพี่พี เอฟ ซี ครับตอนนี้นะฮะน้องเฟยก็ดีขึ้นมาเยอะละแต่ผมคิดไว้ว่าต้องไปตรวจสุขภาพต่อที่โรงพยาบาลนะว่าต้องไปให้น้ำเกลือนะเดี๋ยวจะถามเขาอีกทีหนึ่งว่าให้มารับน้องเฟิร์สในวันไหนคือวันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ มารับวันไหนครับ ก็เขาบอกว่ายังไม่แน่ใจนะอีกประมาณสักขอเวลาอีกสักสองสามวัน นะครับ พี พี เอฟ ซี ครับ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ จะ รอน้องเฟิร์สกลับมานะ พี พี เอฟ ซี แล้วเราเนี่ยจะ ได้นะครับไป โรงพยาบาลกันพาน้องเฟิร์สไปเช็คสุขภาพนะครับ ก็ตอนนี้ก็รักษาแบบไหนไปบ้างครับ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกเขาต้มว่านน้ำว่านให้น้องเฟิร์สกินนะแล้วก็มีแช่น้ำว่านนะครับ แล้วตอนนี้น้องเฟิร์สก็ดูอาการเนี่ยดีขึ้นมาเยอะแล้ว แล้วก็มี สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะที่เขาบอกเป็นสมุนไพรอะไรครับ ก็เป็นภาษาของคนเมืองลับแลนะผมก็เรียกไม่ถูกนะอัตลิ นะครับพี่พี เอฟ ซี ก็จริงนะบัสเป็นสมุนไพรที่เขาใช้รักษาน้องเฟิร์สจริงๆรสชาติจะเป็นแบบไหนครับ ก็เขาบอกเป็นขมขมฝาดฝาดๆนะครับ พี เอฟ ซี อันนี้ก็ไม่เคย รู้นะเป็นสมุนไพรอะไรผมไม่เคยเจอนะครับ อืม ตอนนี้ก็มีรักษาไปสามอย่างแล้วใช่ไหมครับ ต้องรักษาอีกไหมครับหรือว่าต้องให้ครบกี่อย่างนะครับ ต้องให้ครบห้าอย่างเลย นะ พี เอฟ ซี ตอนนี้ก็เหลืออีกสองอย่างใช่ไหม สองอย่างนี้ต้องไปตามหาไหมครับ ต้องไปตามหาอีกนะ พี เอฟ ซี ผมเองก็ไม่รู้ว่าต้องไปตามหาที่ป่าไหนด้วยนะก็เดี๋ยวคนเมืองลับแลก็จะจัดการเองนะแล้วมี พี พี เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่นำผลไม้ติดไม้ติดมือมาคือเขาจะขอในวันที่มารับตัวน้องเฟิร์สเลยใช่ไหมครับ เห็นไหม พี เอฟ ซี คือเขาจะขอเป็นค่าครูในวันที่มารับน้องเฟิร์สต้องใช้อะไรบ้างครับ ก็มีขนมนมเนยแล้วก็ผลไม้เจ็ดอย่างนะครับ พี เอฟ ซี ธูปเทียนนะครับแล้วก็ซื้อ เหล้ามาก็ได้หรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับ พี เอฟ ซี น้ำซุปน้ำส้มก็ได้นะครับมา ให้เขานะครับมาเป็นค่าครูนะครับถ้าวันนั้นน้องเฟิร์สหายก็เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์มานะครับ พี พี เอฟ ซี ครับมีเฟิร์สมินี่อะไรบะ บะ อืมได้ครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมจะพาน้องมาเอ้ยผมจะมาเอาตัวน้องอีกสามวันประมาณได้ไหมครับ ก็อีกประมาณสามวัน นะครับ พี พี เอฟ ซี โอเคนะครับ พอจะมีว่านให้พวกผมดูสักอย่างหนึ่งไหมครับ เดี๋ยวดูที่กัน พอดูสักชนิดหนึ่งก็ได้ครับ คือเขาเข้ากำลังจะเดินไปเอาให้ผมดูนะ อ้อมีอันเลอร์ แน่บานแน่ อ้อมีอันเลอร์ไหมล่ะ ผมไม่อยากไม่ได้ รอดูแป๊บหนึ่งนะพี่พี เอฟ ซี นี่นะ
เจอไหม
เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายให้ให้ดู
ไอ้ยืดเดชจะจ่อ
ถ่ายใกล้ๆหน่อยนะครับ เฮ้ย อะไรนะครับ
เขาบอกว่าอะไรเบิร์ต
ถ่ายไม่ได้ ทำไมครับ เฮ้ย
อะไรนะ
เขาบอกเขาจะไม่ให้น้องเฟิร์สแล้วนะถ้าฝ่าฝืนกฎของที่เนี่ย
ไปกลับก่อน
ใจเย็นเราเจรจาก่อนดิ ผมขอโทษครับ เอามีนี่ใกล้ไฟ คือเขาไล่เลยพี่ เอฟ ซี กลับไปเลย เฮ้ยผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับป้า ผมไม่รู้ ผมขอโทษครับ คือเขาไม่ให้ถ่ายเลยนะ
ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด อืม
ผมขอโทษครับ
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอยู่
ใจเย็นก่อนป้าผมขอโทษ
อย่าอยู่อย่าเดะจะจับ เบิร์ด
เขาไล่เลย ผมขอโทษครับใจเย็นก่อน ผมขอโทษครับ คือเขาโกรธหนักเลยนะ ได้อย่างเดียวตอนนี้ ผมไม่รู้ไง ผมขอโทษครับ ใจเย็นๆก่อน เฮ้ย
อัลลูโอ้ยมา
รอบหน้าเขาไม่ให้มา ผมขอโทษครับ เดี๋ยวจะปิดทางนะเดี๋ยวจะไม่ให้น้องกลับเลยนะ ผมขอโทษผมขอโทษ ผมไม่รู้ ผมขอโทษครับ
ไปเบิร์ดเขาไล่แล้ว
ผมขอแยกออกก่อนดีกว่า คือตอนนี้ผมกลัวน้องเฟิร์สเนี่ย จะ ไม่ได้ออกมาดูเขาโกรธมากเลยนะบาส
อืมไป ครับ
ดูดิพี่ เอฟซี
ไปเบิร์ดครับ
เขาโกรธผมหนักเลยนะบาส
อืม
ผมก็ไม่รู้นะ
อืม
ว่าเขาโกรธเรื่องอะไร ในความเป็นอยู่ของเมืองเขาหรือเปล่านะผมเห็นแกไม่สะดวกตั้งแต่ที่จะให้ผมถ่ายคลิปแล้ว นะครับ พี เอฟ ซี ผมก็แบบกลัวอยู่นะ เอางี้ผมขออนุญาตออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า นะครับ พี เอฟ ซี ยังไงเราค่อยมาขอโทษเขาอีกทีนึงนะ
ใช่
กลัวจะไม่ได้ตัวน้องเฟิร์สกลับด้วย นะครับ ไป
ไป คือตอนนี้ผมได้เดินกัน ออกมาแล้วนะพี่ๆเพื่อนๆคือแกได้ไล่พวกผมนะเหมือนแกจะไม่ให้พวกผมเข้าไปถ่ายใกล้ๆอ่ะ คือพวกผมก็ไม่รู้กัน ก็คือโอ้โห เกือบไม่ได้ตัวน้องเฟิร์สละก็ พี่เบิร์ด นิดเดียวนะ ไปพี่ๆโห ตรงนี้มีร่องรอยการขุดเห็ดด้วยนะ
รู้สึกผิดมาก
ไอโยกระเพาค้าเข่ามา
อะไรนะบาส
คนขุดเห็ด
ใช่ไหม
อืม
อืม คือรู้สึกผิดเลยตอนนี้
ผมก็จะเดินหาดูด้วย ก็คือเรารู้สึกผิดอยู่นะพี่บินเพื่อน โอเคครับพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนเลย เดี๋ยวพวกผมและพี่เบิร์ดก็ขออนุญาตออกกันก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับ ก็ตอนนี้พวกผมได้ออกมายังข้างนอกแล้วนะพี่ๆเพื่อน ก็คือตอนนี้ผมพี่เบิร์ดก็คือ เคร่งเครียดกันมากนะ ก็ที่เราได้เข้าไปทำผิดกฎของเขานะ
ผมเครียดมาก
พี่ๆเพื่อนโอ้โห
ผม เลย
เกือบที่จะไม่ได้น้องแล้วก็คือพวกผมก็ต้องขออภัย
เปล่าครับ ตก หรือเปล่า
มากเลยนะ ที่แบบ
ผมมากๆตอนเนี้ย
ทำผิดกฎของพวกเขา
คือตอนแก
ก็เราไม่รู้นะก็โอเคพี่ๆเพื่อน
หลายคนว่าผมเนี่ยอาจจะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมพี่เบิร์ดก็ต้องกลับไป
จะหรือ เปล่า ผมก็ไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่แต่อย่างใด
เจรจากันนะว่าจะเอายังไงกันต่อนะครับ
นะครับพี่
พี่ๆเพื่อนก็โอเคครับ
ผมเครียดมากตอนเนี้ย
เดี๋ยวก็ไว้เจอกันครับ
ครับ
คือตอนนี้ผมเครียดนะ
ผมจะถือกล้องเนี่ยไปหาเขา
ก็คือพี่เบิร์ดก็จะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ปิดคลิปอยู่นะพี่ๆเพื่อน
เขา แต่เหมือนเขาจะโกรธเรื่องนี้
ก็โอเคครับ ไม่มีอะไรมากก่อนจะออกก็ขอพี่ๆเพื่อน
ไล่ผมออกมา ออกไป ผมไม่อยากให้เข้า
คนละ หนึ่งไลค์
ผมไม่โอเคอ่ะประมาณนี้เขาไล่ผมอ่ะพอเดี๋ยวจะไม่ได้อยู่ในบริษัท
หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง
เขาให้ออกเลย
เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป
ออกไปเลย อะไรประมาณแบบนี้
ถ้าใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดสั่นไว้นะ
เขาก็เขายกใจ
ถ้าผมจะได้ลงคลิปอะไรพี่ๆเพื่อนจะได้ไม่พลาดกันโอเคครับ
เครียด
เดี๋ยวไว้เจอกันครับ
เขาก็ได้รับฟังเรื่องผมแล้ว
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ